ใบเตย-ดีเจแมน พาน้องเวทมนต์รับลมหนาวแฮปปี้สุดๆ ก่อนหน้านี้ใบเตยอาสยามหรือว่าใบเตยสุธีวันได้มีการออกมาโพสต์ภาพพร้อมระบุข้อความว่าใบเตยมายื่นเอกสารหลักฐานทุกอย่างให้ทาง DSI ครบถ้วนแล้วนะคะ ขอบคุณพี่ๆทีม DSI ทุกคน ขอบคุณทีมนักกฎหมายของใบเตยทุกคนมากๆนะคะ พี่จึง พี่เปิ้ล พี่เหรียญ พี่ตู่ทุกๆคนเลยสำคัญที่สุดขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคนในวันนี้ที่อยู่ข้างๆ ที่มั่นใจ เข้าใจ เชื่อใจ ในตัวผู้หญิงที่ชื่อใบเตยอาร์สยามเสมอ มันมีค่าสำหรับใบเตยและครอบครัวมากๆค่ะ ล่าสุดสาวใบเตยและดีเจแมนพาลูกสาวไปเที่ยวพักผ่อนที่ประเทศญี่ปุ่นในโตเกียว พร้อมกับเช็คอินที่ดิสนีย์แลนด์ อัปเดตภาพผ่านทางอินสตาแกรมแคปชั่นว่าความสุขของหญิงยุ้ยเป็นโมเมนต์ที่น่ารักแล้วก็อบอุ่นหัวใจจริงๆเลยค่ะ